ญาติธรรมทุกท่านนะคะ รวมถึงญาติธรรมสปป.ลาว วันนี้ มาคอร์สนี้ครั้งแรกร้องไห้ตั้งแต่วันเข้ามา ไม่มีวันไหนที่ <laughs> ได้ยิ้มพอ2 นาทีสนุกแป๊บหนึ่งก็รู้ว่าโอ้กิจกรรมท่านให้อะไรดีๆเยอะ อย่างดิฉันนี่เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองว่าทำบุญ เยอะมาก อันนี้ไม่รู้ว่าอดีตชาติตัวเองเนี่ยเป็นยังไงมา คิดคนอื่นก็ทัก อาจารย์หลายวัดหลายที่ท่านก็ทักว่าหนูเนี่ยเป็นคนบุญหนักศักดิ์ใหญ่มาเกิด ถึงได้รางวัลที่1มาตั้ง12 ล้านบาท รางวัลที่ลูกได้นี้ เขาให้ลูกมาทำบุญค่ะ อันนี้ก็คือเราไม่ถามกันเยอะ เพราะว่าหนูทำบุญหนูรู้ว่าหนูต้องได้มาทำบุญ บุญลูกทำมาตลอดอยู่แล้ว แต่การที่เราทำบุญเยอะๆ ทำบุญวัดไหนก็ไปทำ เป็นเจ้าภาพบวชใหญ่ๆ หนูก็ไปทำ ไปเป็นเจ้าภาพให้เขา ล่าสุดนี้ก็บวชลูกชายกับหลานคนที่มาตัวเล็กๆนะคะ มากับพระครูบาไก่ ลูกก็กราบ พระครูบาไก่ท่านอีกครั้ง ที่ได้มาเห็น สถานที่ดีๆ ที่ท่านได้ชักชวนมาให้ลูกชายของลูกได้มาร่วมธุดงค์กับท่าน ลูกได้มาติดตามส่งเสบียงเพื่อเป็นบุญกุศลของตัวเอง วันนี้ทำบุญมาก็หลายวัดค่ะ ไปก็หลายที่ กรรมที่ทำกับแม่เนี่ย กับพ่อกับแม่เนี่ย คือวาจา เราก็พ่อตัวเองเป็นคนติดเหล้า ติดเหล้าติดยาทำให้บ้านร้อนกับพ่อกับแม่ทะเลาะกันตลอด หนูไหว้แม่เนี่ย ยังไม่ถึง100 ขันหรอกค่ะขมาพ่อกับแม่เนี่ยทำตลอด แต่ไม่เคยได้ว่าหลุดเลย เพราะว่ามาจับได้ไอ้ที่เป็นเปรต เปรตพ่อกับแม่ เปรตทางวาจาหนูไม่ได้ตบตีแม่หรอกค่ะ แต่วาจาที่เราพูดกับพ่อให้เงินพ่อ จ้าพ่อจะไปกินเหล้า วันนี้เอาอีกไหมพ่อ ในกระเป๋านั่น ไปควักเอาเลย ให้หนูให้หมด คนไหนขอก็ให้ เราก็คิดไม่ถึงว่าการที่เราจะให้เงินคนไปซื้อสุรา เราก็เป็นคนดื่มอยู่แล้ว หนูมีแฟนต่างชาติ อันนี้พูดตรงๆ คือวันนี้ ไม่ได้ปิดใคร เพราะว่าวันนี้เรามาสารภาพ บาปจริงๆ ว่าเราผิดข้อไหนมา วันนี้ก็เป็นการดีที่วันนี้แฟนพาแม่มาให้ มากราบขอขมาแม่ ข้างล่างนี่ก็ร้องไห้มาหนักมากแล้วค่ะ เพราะว่าเห็นกรรมตัวเองเห็นชัดมากตั้งแต่นั่งวันที่2แล้ว เห็นแล้วว่ากรรมแม่ขึ้นมาชัดเจนมาก โอ้ เรายกขันไหว้ท่านกี่รอบ เราก็ไม่หลุดพ้น เราก็สำนึกจริงๆว่ามันชัดมาก มันเป็นแบบป๊าดนี่บ่ ไปเฮ็ดบุญวัดใดก็ไปเนาะ เฮ็ดกับพ่อกับแม่พระอรหันต์ มันบ่ได้ มันแม่นอีหลี คือเพิ่นเตือนมาหลายคู่หลายอาจารย์จ้ะ วันนี้นะคะ ลูก เป็นตัวแทนของน้องฝ่ายนี่ให้เฮ็ดน้องฝ่ายกสิวายแม่ให้เฮ็ดสิ่งดีๆทำสิ่งดีๆให้ทุกคนได้ดูนะคะวันนี้หนูจะขอขมาแม่ข้อเดียวที่ลูกผิดใหญ่ๆผิดข้ออื่นก็ไม่ชัดเจนเท่าข้อของแม่แล้วก็วาจาข้อที่4ที่หนูจำได้นอกนั้นก็มีแต่เป็นปู่เป็นครูอาจารย์ที่ท่านช่วยสงสัยท่านจะมองเห็น <laughs> ว่ามันสำนึกจริงๆว่า <laughs> สำนึกจริงๆค่ะแต่ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะหลุดยังไงเพราะเราก็ไม่เคยอธิษฐานถึงพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าองค์ใหญ่ๆส่วนมากวันนี้สาธุค่ะถ้าเกิดลูกช้างเกิดมาในภพภูมินี้
ลูก
อดีตชาติ
นี้ ลูกถ้าเกิดลูก
ถ้าเกิดลูก
นามสกุลชื่อนามสกุล
ถ้าเกิดลูก
ไม่ใช่ช้าง
ขอโทษค่ะถ้าเกิดลูก
ชื่อนามสกุล
ถ้าเกิดลูกชื่อปรินพรอุทัยกันเจ้าค่ะอดีตชาติภพภูมิเก่าภพภูมิเดิมที่ลูกเคยผ่านมาวันนี้เจ้าค่ะลูกขอสาธุกับพ่อปู่วิรูปักโขพ่อปู่ศรีสุโธองค์ย่าศรีปทุมมาแล้วก็พ่อปู่องค์ดำแสนสิริจันทราแล้วก็แม่ย่าทุกๆพระองค์ทั้งเหล่าเก้านาคาธิบดีนะคะที่ลูกได้สร้างปู่ที่องค์ใหญ่ที่สุดในมันจาลูกปั้นพญานาคใหญ่มากที่บ้านแต่บุญกุศลลูกต้องภาวนาให้ถึงท่านท่านไปเตือนลูกมาทั้งปู่เวทว่าให้ลูกมาปฏิบัติดีที่นี่ลูกไม่เคยฟังเลยจนกระทั่งเถียงกับน้องฝ้ายแล้วก็ยอมกันเพราะว่ามันคงจะดีไม่งั้นลูกคงไม่ดึงแม่มาที่นี่หรอกวันนี้ลูกอยากจะบอกปู่ทุกๆพระองค์เจ้าค่ะปู่ย่าทุกๆพระองค์ที่ลูกศรัทธาลูกขอยกบุญให้ท่านได้ร่วมโมทนากับลูกที่มองเห็นว่าลูกจะทำความดีวันนี้ลูกจะหลุดพ้นจากกรรมของพ่อของแม่ค่ะเพื่อจะได้ให้น้องฝ้ายนะเขาได้ปฏิบัติดีเหมือนที่ลูกปฏิบัติกับแม่ให้เป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ
สาธุ อันนี้เขาเรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรมมาเข้ามาแม่นะ